สวัสดีครับอาจารย์จาครับเดี๋ยวมาต่อตัวอย่าง เก้าจุดห้า กันนะครับ ตัวอย่าง เก้าจุดห้า ก็ยังเป็นคงเป็นการ integrate พื้นที่นะครับ เขาบอกว่าให้หาตัว ซี จี นะครับของตัวส่วนโค้งชุดนี้ที่แรงเงาเอาไว้นะครับ โอเควาดรูปกันเลยแล้วกันเนาะ เรามีแกน y เรามีแกน x นะครับ แล้วก็ส่วนโค้งชุดนี้ สมการของมันก็คือ y เท่ากับ x ยกกำลังสองนะครับอ่าแล้วก็เป็นรูปแรงเงาชุดนี้ นั้นส่วนโค้งชุดนี้ก็มีความสูงเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความกว้างชุดนี้เท่ากับหนึ่ง โอเค เขาก็จะมองว่าไอตัวส่วนโค้งชุดนี้ครับ มันเกิดจากสี่เหลี่ยมชุดนี้หลาย ๆ อันมาประกอบกันนะครับอ่าตัวนี้คือจุด x y วิ่งตามสมการเส้นโค้งนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวขอเซตกล้องนิดหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็จุด ซี จี ของรูปสี่เหลี่ยมชุดนี้นะครับ จะอยู่ตรงกลางชุดนี้ ดังนั้นตำแหน่งของจุด ซี จี ชุดนี้นะครับ x bar ก็จะเท่ากับ x นะครับก็คือตามระยะ x ออกมาจืด แล้วก็ y bar นะครับ ก็เท่ากับ y ส่วนสองนะครับ เพราะว่า y อยู่ตรงนี้ y ส่วนสองก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จืด โอเค แล้วพื้นที่เล็กๆชุดนี้นะครับ ความกว้างก็คือ dx นะครับ ความสูงก็คือ y ดังนั้นพื้นที่เล็กๆคือ dA เท่ากับ y dx ครับ โอเค ดังนั้นเรามีสมการ y เท่ากับ x ยกกำลังสองนะครับ เราก็จับมาแทนค่านะครับ dA จะเท่ากับ x ยกกำลังสอง dx ครับ ก้อนนี้เก็บเอาไว้ integrate โอเค ดังนั้น x bar นะครับ เท่ากับ integrate x dA หารด้วย integrate dA นะครับ y bar เท่ากับ integrate y dA หารด้วย integrate dA นะครับ เอาแต่ละก้อนมาใส่เข้าไป โอเค x bar คือตัวนี้ก็ใส่ประกอบร่างนะครับ integrate x คูณกับ x ยกกำลังสอง dx นะครับ แล้วก็หารด้วย integrate x ยกกำลังสอง dx นะครับ โอเค มันเป็น x หมดละมันง่ายนะครับ ถัดไป integrate ชุดนี้นะครับ y bar เท่ากับ y ส่วนสองนะ อ่า ทีละขั้นตอนก็ได้นะครับ y ส่วนสอง dA ตัวหลังนี้เท่ากับนี่นะครับ x ยกกำลังสอง dx นะครับ แล้วก็ integrate x ยกกำลังสอง dx นะครับ แล้วก็ y ตัวนี้เท่ากับ x ยกกำลังสองนะครับ ก็เอาสมการข้างบนมาใส่ อ่า integrate ดังนั้นตัวนี้ก็เป็น x ยกกำลังสองส่วนสอง x ยกกำลังสอง dx นะครับ นี่เขียนให้มันแบบละเอียดไว้ก่อน เออ เผื่อไม่ทันกันไง โอเค ก็เท่ากับ integrate x ยกกำลังสองส่วนสี่นะครับอ๋อ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสี่ส่วนสองสิ เออ dx นะครับ หารด้วย integrate x ยกกำลังสอง dx ครับ เออ แล้วเราก็ไล่ทำทีละตัวเลย เดี๋ยวทำตัวบนก่อนก็ได้นะครับ ตัวบนง่าย integrate x ยกกำลังสาม dx ส่วนด้วย integrate x ยกกำลังสอง dx นะครับ ระยะของการ integrate เนี่ยคือการ integrate ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ครับ จนถึง x เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง โอเค ดังนั้นชุดบนนี้ integrate ได้เลยนะครับ x ยกกำลังสามใช่ไหมก็เป็น x ยกกำลังสี่ส่วนสี่ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่ง ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น x ยกกำลังสามส่วนสามนะครับ จากศูนย์จนถึงหนึ่งครับ แทนค่าเข้าไป ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ กับเศษส่วนนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้สามส่วนสี่นะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ หน่วยเป็นเมตร ในโจทย์บอกหน่วยเป็นเมตรนะครับ ตัวนี้ตอบไปเลยตัวที่หนึ่งเรียบร้อย เอาละดูตัวล่างนะครับ integrate ตัวข้างล่างนี้ละกัน ตัวนี้นะ โอเค จารย์ยกเศษหนึ่งส่วนสองออกมานะครับ เป็นค่าคงที่จะได้ง่ายๆ ก็เหลือ x ยกกำลังสี่อย่างเดียว เรา integrate x ยกกำลังสี่นะครับ ก็ได้ x ยกกำลังห้าส่วนห้านะครับ จากศูนย์จนถึงหนึ่ง ส่วนตัวหารนะครับ เป็น x ยกกำลังสามส่วนสามนะครับ จากศูนย์จนถึงหนึ่ง โอเค ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ แล้วก็หารด้วย เศษหนึ่งส่วนสามครับ กลับทิศสมการไปไปมาๆนะครับ จะได้ สามส่วนสิบนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดสาม นะครับ หน่วยเป็นเมตร นี่คือตอบนะครับ อันที่สอง เสร็จแล้ว ในหนังสือเนี่ยเขาจะทำการ integrate ตัวนี้แบบครับ แบบที่เราทำให้ดูนี่แหละ เป็น solution แรกนะครับ เป็นวิธีการแรก อีกตัวหนึ่งที่หนังสือเขาทำให้ดูเนี่ย คือตัวนี้นะครับ คือไป integrate ชุดแนวนอนชุดนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราลองดูไล่ดูเฉลยนะครับ เราจะเห็นว่าสมการที่เขาใช้ในการ integrate เนี่ย มันจะวุ่นวายกว่านะครับ เสียเวลากว่า แล้วบางทีเราเลือกทาง ที่ง่ายที่สุดนะครับ เป็นหลักในการ integrate ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวอย่าง เก้าจุดห้า ไว้เดี๋ยวมาต่อกันอีกที ไปละ